ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็เจอกันอีกแล้วครับสำหรับน้ำมูดูดวงประจำวันนะครับ ก็เจอกันกับคลิปช็อตสั้นๆ ไม่เกิน 3 นาทีนะครับ ก็วันนี้มาเย็นหน่อยนะครับ เพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตมีปัญหาเพิ่งจะ กลับมาใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้พี่ไพ่นะครับ จะบอกกล่าวเล่าเรื่องอะไรให้เรานะครับ ใบแรกครับ โอ้โห วันนี้หลายพื้นที่นะครับ อาจกำลังเกิดฝนตกน้ำท่วมนะครับ ภัยธรรมชาติใช่ไหมดินถล่มนะครับ ก็เห็นข่าวกัน ไม่เว้นแต่ละวันนะครับ ก็เพื่อนๆที่อยู่ในเขต ไม่ว่าจะเป็นอุทกภัย วาตภัย แผ่นดินไหวนะครับ เรื่องลม เรื่องฟ้า เรื่องฝน เรื่องน้ำนะครับ ก็ติดตามข่าวให้ดีๆนะครับ แล้วก็ ย้ายไปในที่ที่ปลอดภัยนะครับ ปัญหาเลยครับ ภัยธรรมชาตินี่ เรียกได้ว่าเป็นบันทึกประวัติศาสตร์ก็ว่าได้ครับ โอ้โห ประเทศไทยช่วงนี้นะครับ ก็โดนถาโถมในเรื่องของ อุบัติเหตุเพศภัยเยอะจริงๆนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับ มันไม่เคยเกิดขึ้นน่ะ <laughs> มันไม่เคยเกิดขึ้นน่ะ ดูในกรุงเทพนะครับ แผ่นดินทรุดตัว แต่อันนี้ จะว่าภัยธรรมชาติก็ไม่ได้เหมือนกันนะ บางส่วนมันก็เป็นภัยที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ว่าเราก็ต้อง ทำยังไงล่ะ ก็ต้องแก้ไปตามสถานการณ์แหละครับ เรื่องมันเกิดไปแล้วเนาะ พามไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรใช่ไหม ก็ต้อง พยายามทางรัฐก็ต้องพยายามเข้ามาช่วยเหลือครับ เข้ารีบแก้ไขนะครับนะ ไม่รับฟัง วันนี้ต้อง พยายามตามภาพเลยครับไม่ว่าเสียงก่นเสียงด่า เสียงนินทานะครับ เสียงว่าร้ายให้ร้ายปิดหูอย่างเดียวครับแล้วเดินหน้า ทำชีวิตเราวันนี้ให้ดีที่สุดเท่านั้นเองนะครับ งานคือเงินเงินคืองานท่องไว้ครับ มีปัญหาคือ ก็มีปัญหาไง <laughs> เพราะงั้นเราก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงปัญหานะครับ ก็ต้องเปลี่ยนมุมมองแนวความคิดใหม่ครับ เปลี่ยนไปนะครับ แล้วชีวิตเราก็จะดำเนินต่อไป ใช้ความสำเร็จเป็นที่ตั้งนะครับ เห็นไหม ถ้ามัวแต่ไป ยึดติดนะครับ ไป วุ่นวายกับคำคนนะครับ ก็ เราก็จะอย่างเงี้ยแหละ <laughs> เศร้าโศกโศกาเดียวดายครับ ก็พยายามผ่อนคลายอ่ะเพื่อนๆ ดูหนังฟังเพลงออกกำลังกายนะครับ วันนี้นะ เนี่ยอย่ามัวอยู่จมอยู่กับความหวาดกลัวนะครับ ใช้ชีวิตของเราให้มีค่านะครับ ใช้ชีวิตของเราให้ ดีที่สุดเพื่อคนที่เรารักเท่านั้นพอแล้วนะครับ